เอานะ โอเค สวัสดีครับ อยู่กับเกมซอนเอฟกับคนไทย อาอุม อีเล่น และนี่คือโหมดนะครับนะ โหมด คือปกติคือผมก็ไม่เข้าใจ เอ้ย ทุกคนถือชีอะไรก็ไม่รู้ ผมตกแต่งสีนะครับนะ วันนี้ผมหยุดด้วยเล่นซื้อกับคนไทยยาวๆเลยวันนี้ มาดิเล่นซื้อ กับ ผมว่าผมจะเล่น Roblox แล้วกันนะ นาย หยุด นายหยุดไว้ เล่นซื้อกับคนไทยอ้าวโอเคมา one two three four five ไรดาก็ตูดนี่นะ หยุดเรียน ดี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  นี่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  โอเคแปลว่าวันนี้ผมก็ต้อง ทำคลิป Roblox อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไก่ดำไก่ดำนี่นะ ดื้อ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  เดี๋ยวเราจะพาไปดูทัวร์ครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูห้อง ใคร เป็น อ่ะ ใครเป็นอ่ะ นี่สวนสนุกดีอาจจะมีฆาตกรแล้วผมได้เป็น ผมได้เป็นผมจะทุกคนที่ขวางหน้า บางครั้งก็ตามสเต็ป อันนี้ยิงเข้าที่เบ้าหัวทีเดียว จบเกมแบบไม่ง่าย ผม หรือคุณ กบเป็น เราจะส่งไก่ตัวนี้ไปดวงจันทร์ โอเค เค เค เอาสิ ที่ เอาเดี๋ยว ได้ละ คือผมขอบอกเลยว่าตอนเราต้องปิดชื่อนะครับนะ ไม่ปิดชื่อมันจะดูขี้โกงเกินไป ถ้าเกิดว่าเขาหาผมเจอโดยที่เขาเปิดชื่อผมจะนับว่าเขานั้นตาย คือนับเลย นับเลย ทีนี้เนี่ยผมก็จะทิ้ง อะไร อู้ เดี๋ยวก่อนแม่ เออ ใช้ได้ใจมากเลยนะ โอ้ เขาเริ่มออกตามหา ผมจะรีบหาที่ที่
วันนี้โอ่งกับกี้นะคะ พามาอยู่ในที่ที่เรา
ผมจะมีตัวรอดนะครับนะ แล้วเขาไปแอบตรงนี้แล้วก็จะทำเป็นของกระจัดกระจาย กระจายทำให้ดูเหมือนว่าผม เดี๋ยวก่อนแม่ เราทำให้มันดูแบบ ก็จะกระจายแล้วผมก็จะทำเป็น ครับนะ แต่ความเป็นจริงแล้วตัวผมไม่อยู่ใต้ดิ เออ ใต้ดินมันก็ต้องปิดประตูด้วย ปิด อยู่ก่อนจะแค่นี้ใช่ไอ้วะโด แล้วผมกลัวเขาเห็นนะ ว้าว ไอ้สกิ อ้าว ดูตรง ไอ้น้ำเตียง ตึก โอ้ โอ้ เอา หาเลย หาเลย ชุดกระเป๋า อา อา เออ ไอ้นั่นสิ โชว์ดี โอ้ ดีดี อา อา กะกัง ให้น้ำบี โอ้ ดีดี อา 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 น้ำแก้ม โชว์กันเปียก โอ้ โอ้ กะเกียบ กะกะกะ กอง ให้น้ำแก้ม เดี๋ยวนะ มันฆ่าตัวตายเพื่อจะ แล้วผมอะ น่ากลัวนะ น้ำเบียร์ ชูสกิน จะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ต้องหาดิ ทำ AFK เหรอ เออ เฮ้ย โอ้โห ลูก ไป เดี๋ยว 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 กล้ามโต เอาออกทำ ทำ ฮับ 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 ไหนๆ ก็ออกมาแล้ว งั้นติแบบมีชิคเก้นแล้วก็จะกลายเป็น มันไม่เห็นนะ เหมือนมันรู้แล้วอ่ะ เออ เห็นไหม เออ เห็นไหมแผนผมใช้ได้ ใช่ คุณใช่ไหม ชิคเก้น แบนมาเลย ผมอยากออกเซิร์ฟแล้ว โอเค บ๊ายบาย